สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้า Pearl Barley In Moisturizing Gel ตัวนี้กันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเจลให้ความชุ่มชื้นที่มีส่วนผสมของข้าวบาเล่ไข่มุก แล้วก็ยังมีส่วนผสมของลูกเดือยด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีความคล้ายกับตัวฮาโตมุกินะคะ ส่วนผสมก็คล้ายๆกันเลยนะคะ จะมีความต่างกันตรงกลิ่นด้วยนะคะ คือตัวฮาโตมุกิเนี่ยจะมีความหอมกว่านะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีสีไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อเจลมีสีขาวบางเบานะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมค่อนข้างเร็วนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ สภาพผิวเราในช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นสิว ผิวมันแล้วก็ผิวเนี่ยขาดความชุ่มชื้นด้วยนะคะหลังทาเสร็จก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเนื้อค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมค่อนข้างไวนะคะตื่นเช้ามานะคะ รู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่แบบเราเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้นะคะ น้องคนนี้นะคะไม่ทำให้ผิวหรือสิวของเราเนี่ยระคายเคืองเลยนะคะ สามารถใช้ได้แน่นอนค่ะ น้องคนนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่มัตสึโมโตะคิโยชิเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย